สวัสดีครับ FC ท่านผู้ชมนักสะสมคนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ ก็มีเหรียญแปลกเช่นเคยเป็นเหรียญชนิด5 บาท ทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ มาให้ FC ได้รับชมกัน เป็นเหรียญแปลกนะครับ แปลกแบบไหนอย่างไร ไปชมพร้อมกัน ก่อนที่จะไปรับชมนั้นก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา ทางช่องของเราก็ จะมีกำลังใจทำคลิป ให้ FC ได้ติดตามรับชมตลอดไป ก็มาชมนะครับ เหรียญ3เหรียญนี้ เหรียญหนึ่งก็จะเป็นเหรียญรุ่นใหม่พระเศียรใหญ่ ของรัชกาลที่9เหรียญที่สองก็จะเป็นเหรียญรุ่นเก่าพระเศียรเล็ก ของรัชกาลที่9เหรียญที่สาม เป็นเหรียญรุ่นเก่า พระเศียรเล็ก รัชกาลที่9เหรียญทั้งสามเหรียญนี้ ต่างพ.ศ.นะครับ เหรียญ พระเศียรใหญ่จะเป็นพ.ศ. 2552ส่วนเหรียญพระเศียรใหญ่ จะเป็นพ.ศ. 2544 แบบหนา พระเศียรใหญ่จะเป็นแบบบาง พระเศียรเล็ก แบบบาง ปีพ.ศ. 2543 สองเหรียญนี้จะเป็นเหรียญรุ่นเก่า เหรียญนี้จะเป็นเหรียญรุ่นใหม่ ความแปลกของสามเหรียญนี้ ก็จะมีน้ำหนัก ไม่เหมือนกัน ปกติแล้ว เหรียญรุ่นเก่า พระเศียรเล็ก ขอบฟันเฟืองจะเป็นสีทองแดง ทั้งสองแต่ เหรียญสองเหรียญนี้ ขอบฟันเฟืองไม่เท่ากัน บางกับหนาแล้วก็ขาวกับแดง นะครับ เหรียญพระเศียรใหญ่ เป็นแบบบางอยู่แล้ว แต่เหรียญพระเศียรเล็กมาบางเท่ากับเหรียญพระเศียรใหญ่ นะครับ ความแปลกก็อยู่ตรงนี้ แปลกในรูปแบบหนึ่งอีกก็คือน้ำหนัก นะครับน้ำหนัก เหรียญรุ่นเก่า แบบหนา จะมีน้ำหนัก อยู่ที่ 7.4 กรัม เหรียญรุ่นเก่า พระเศียรเล็ก แบบบาง ขอบฟันเฟืองสีขาว ปีพ.ศ. 2543 จะมีน้ำหนัก 6.00 เหรียญพระเศียรใหญ่เหรียญรุ่นใหม่แบบบาง จะมีน้ำหนัก เหรียญนี้ปี52 2552มีน้ำหนัก 6.00 เท่า กันกับ เหรียญ พระเศียรใหญ่กับพระเศียรเล็ก รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ บางเท่ากัน หนักเท่ากันแปลกไหมครับ FC สังเกตนะครับ สองเหรียญนี้ น้ำหนักเท่ากัน 6.00 คือเหรียญรุ่นเก่า เหรียญรุ่นใหม่นะครับ 6.00 เท่ากัน ในขณะเดียวกันรุ่นเก่ากับรุ่นเก่า ไม่เหมือนกัน เหรียญนี้ หนัก 7.4 7.48 นะครับ เหรียญนี้ 6.00 เท่ากับ เหรียญ พระเศียรใหญ่ นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ